สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากพี่เรามาดูที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกจะประเดิมด้วยเป็นพระงั่งจ้ะพี่เป็นพระงั่งตาแดงนะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะพี่สภาพจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ตาแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะด้านหลังก็จะมียันนะคะ พี่แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะตามภาพจ้ะชุดนี้องค์นี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะจะมีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ พี่ขาแล้วก็ข้างๆจะมียันนะคะ พี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ คุณลูกค้าขานะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ <coughs> เนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเป็นพระงั่งตาแดงนะคะ คุณลูกค้าขานะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์หาหนูได้เลยจ้ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขา ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็น ยังอยู่นะยังอยู่หลวงพ่อพระไสยอะ ส่วนอันนี้จะพี่ห้าห้า จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบจ้ะพี่นะคะพร้อมใบจ้ะพี่ พร้อมใบอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะข้างในจะเป็นสีผึ้งสีเขียวตามภาพนะคะพี่ขานะคะเป็นสีผึ้งสีเขียวพร้อมปลาพร้อมตะกรุดจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อทาบนะจ๊ะพี่นะคะหลวงเอ่อของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะถ้าพี่ปิดไปพี่จะได้ใบคาถาบูชาเมียนะคะพี่นะคะขนาดชายหน่อยยังได้อ่าอยู่ข้างบน บนนั้นมีไหม ไม่มีก็อยู่ชั้นที่ชั้นสาม ตะกร้านอกสุดตะกร้าที่มีพยัญชนะ เนี่ยจ้ะ เป็นอ่าสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะจะเป็นตลับยาหม่องตาไอสีตาต้วยทองค่ะพี่เป็นสีส้มอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขานะคะตามภาพนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตา เป็นพระบูชาปิดตา หลวงพ่อแก้ว วัดปากทะเลน่าจะเป็นเนื้อผงนะจ๊ะพี่ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะพี่นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะจ๊ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าขาตามภาพนะคะพี่ขาตามสภาพนะจ๊ะแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเดี๋ยววางในมือให้ดูนะคะพี่ก็จะประมาณนี้จ้ะคุณลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางอันนี้เป็นเป็นรูหนูไม่แน่ใจว่ามันสะดือหรือเปล่า <laughs> อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะคะพี่นะคะ น่าน่าน่าจะเป็นเนื้อผงนะจ๊ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาส่วนอันนี้จะเป็นชะมดจ้ะพี่จ๋าเป็นชะมดหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่จ๋าตรงปลายจะมีตะกรุดสองดอกอย่างนี้จ้ะ ตรงปลายจะมีตะกรุดสองดอกอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะคุณลูกค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นหัวชะมดของหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่จ๋านะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปหรือโทรมาคุยโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะคุณลูกค้าขานะคะ นะคะเป็นหัวชะมดของหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่มีตะกรุดอยู่สองดอกนะจ๊ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นไอเขาเรียกว่าซ่องหมูป่าจ้ะพี่นะคะ ช่องหมูป่านี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ช่องหมูป่านี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นช่องหมูป่านะคะคุณลูกค้าแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะสภาพอย่างที่เห็นนะคะพี่ขาเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋าตามภาพเลยค่ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเขาบอกว่าเป็นตะกรุดของหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาส่วนตัวแม่ค้าก็ไม่รู้นะคะพี่อาศัยถามเจ้าของเก่านะคะพี่ขาความยาวจะประมาณนี้จ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นมีดสาลิกาเล่มเล็กจ้ะพี่ไม่ใช่งานะจ๊ะไม่ใช่งาจ้ะเป็นมีดสาลิกาเล่มเล็กขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเล็กประมาณนิ้วชี้จ้ะพี่ประมาณนิ้วชี้นะคะพี่ขาย้ำนะจ๊ะไม่ใช่งาจ้ะไม่ใช่งาจ้ะขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะเก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทสภาพด้านในเป็นอย่างนี้จ้ะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขาเป็นมีดสาลิกาเล่มเล็กของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเล็กกระทัดรัดดีจ้ะพี่พี่จ๋าพกพาได้สะดวกสบายนะคะพี่หนึ่งอ่าเก้าร้อยบาทจ้ะ เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดพระขันจ้ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมทำไมถึงรู้เพราะว่ามีเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะเล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมพร้อมเหรียญนะจ๊ะคุณลูกค้านะคะมีรอยจานอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์จ้ะพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นั่นจ้ะสภาพมีดกับเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานนะคะพี่ตามด้านมีดก็มีรอยจานนะคะพี่ขานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองจ้ะเนี่ยค่ะสวยงามมากจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะคุณลูกค้าขานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้า นะคะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นชินราชจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เป็นชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ กิ่งหลวงปู่ทิมนี้สวยงามมากนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะคุณลูกค้าขานะคะตามภาพนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะคุณลูกค้าขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสิ่งจ้ะพี่ไม่แน่ใจว่าเนื้อตะกั่วหรือเปล่านะคะพี่แต่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะหนูไม่ทราบหลวงพ่อนะคะคุณลูกค้าขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญหลวง หลวงพ่อหลวงอะไรหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะคุณลูกค้าขาห้าร้อยบาทจ้ะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าขานะคะ ตามภาพไปนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ มีห่วงด้วยมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ มีรอยจานจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานด้วยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่จ๋านะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่เป็นพระพรหมเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เป็นพระพรหมเนื้อกระไหลทองขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปเป็นพิมพ์เล็กจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังเหมือนต่อโค้ดแต่ไม่รู้ว่าต่อเป็นตัวอะไรนะคะพี่ขามองไม่ค่อยดีนะคะไอ้ไม่ใช่มองไม่ค่อยชัดสายตาไม่ค่อยดีจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญพ่อไปนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจากคุณลูกค้าขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยเหรียญนี้นะคะพี่ขาตามสภาพนะคะส่วนตัวแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะแต่สวยนะคะพี่ในสายตาแม่ค้าแม่ค้าว่าสวยทุกองค์นะคะพี่ขาพระแม่ค้า <laughs> อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้จะองค์ใหญ่กว่าองค์เมื่อกี้นิดนึงนะคะพี่นะคะ นี่ค่ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่ องค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจากคุณลูกค้าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะห้าร้อยบาทจ้า อันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าองค์ใหญ่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่โต๊ะเก่าๆนะคะพี่ขาสภาพจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าขา ส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอจ้ะพี่ซุ้มกอนะคะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจะห้าร้อยบาทพอจ้ะแถมห่วงให้คุณลูกค้าด้วยนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะจ๊ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญเก่าเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋านะคะด้านหลังจะเป็นหนังหนังสือนะคะพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าขอบชัดเจ๋วจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเก่าๆนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่ามองไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยนะจ๊ะพี่จ๋าพระอยู่ในกรอบพลาสติกจะมองยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้าองค์นี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าเป็นหลังตอรี่นะคะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อพรหมหลังตอรี่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะ พระกิ่งไม่ทราบค่ะพี่ มี ทองแปะอยู่ตรงหน้าผากจุดกลมๆด้านหลังจะเป็นตัวรอแล้วก็เป็นเลขห้าอันนี้หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะสวยงามมากจะมีจุดตรงทองนะจะมีจุดสีทองแปะอยู่ตรงหน้าปากเอ่อตรงหน้าผากค่ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ